วันนี้เราจะพามาเล่นชุดอัปเกรดเครื่องเสียงเป็น Yamaha แท้ทั้งชุดเลยนะครับ ใครที่มี Power Amp อยู่แล้วลำโพงอยู่แล้ว อยากให้คุณภาพเสียงสดใส เสียงร้องกังวานหวานฉ่ำนะครับ ดนตรีชัดๆ ใสๆ ต้องเซตนี้เลยครับ สาม ชิ้นนะครับ มี mix Yamaha ครับ ตระกูล เอ็ม จี หนึ่งสองทับสี่นะครับ อินโดนีเซียแท้สภาพสวยๆ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เราต่อกับเอฟเฟกต์ร้องนะครับ Yamaha อาร์ อี วี หนึ่งร้อย นะครับ เพื่อจะทำเสียงเอฟเฟกต์ร้อง แล้วก็ต่อกับ อี คิว Yamaha คิว สองศูนย์สามหนึ่ง เอ ญี่ปุ่นนะครับ เพื่อจะทำรายละเอียดเสียง เดี๋ยวเราจะมาแต่งเสียงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเมื่อเราต่อคาราโอเกะเข้ามาในระบบแล้วเราใช้ไมค์แล้ว เสียงจะหวานฉ่ำใสกิ้งเลยนะครับ ใครที่มีลำโพงเดิมอยู่ ไม่ว่าจะเป็นลำโพง Active หรือลำโพงที่ต่อกับ Power สามารถใช้ชุดนี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปตามชมกันต่อเลยครับ
อ่ะแล้วชุดนี้นะครับก็เป็นชุดที่เรียกว่าเป็นชุดอัปเกรดที่ดีตัวหนึ่งเลยเป็น mix Yamaha แท้ เอ็ม จี หนึ่งสองทับสี่ อินโดนีเซีย เอฟเฟกต์ Yamaha อาร์ อี วี หนึ่งร้อย นะครับแล้วก็ อี คิว ของญี่ปุ่น คิว สองศูนย์สามหนึ่ง เอ นะครับที่เราจัดเซตในวันนี้ลูกค้ามีลำโพงเดิมกับ power เดิมสามารถใช้ได้เลยนะครับหรือใครจะไปต่อกับ Active ก็ได้นะครับเมื่อเราใส่เอฟเฟกต์เสียงเข้าไปนะครับ หน้าคนรักเก่า มันเก่า เก่าอะไรวะ <laughs> ลืมละโอ้ยตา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 ยหน้าคนละเก่ามันเก่าจนขึ้นสนิม แม้นจะยิ้มก็ยิ้มอย่างคนเววามันล้าสมัย อ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาฟังซาวคาราโอเกะดูนะครับว่าคุณภาพจะเป็นยังไงนะครับ นักร้องก็ไม่ใช่นักร้องมืออาชีพนะครับสมัครเล่นนั่นแหละผม อ่ะลองดู เห็นไหมฉ่ำไหมเออ อย่างฉ่ำอย่างฉ่ำ นะครับไอ้ mix Yamaha เนี่ยมันก็ได้เรื่องของโทนของเสียงละเอียดใสนุ่มอยู่แล้วนะครับพอจับกับยามาฮ่าทั้งชุดเลยเพาะเลยครับ ฉันเกิดอยู่แดนอีสานถิ่นกันดารที่เขาดูหมิ่นดูแคลน จากไกลไปหากินต่างแดนก็อาลัยแสนเมื่อจำต้องพลากบ้านมา ลอนเล่พเนจรไป มันนกไพรไหลพงพนา ไม่ได้จับไทยเลยไปจับปลาไม่ได้ทำนาเลยมากับเรือตั้งเก แรกๆก็กลัวไหลลายต้องเมาไม้คืนโอละเฮ คิดถึงแม่ที่เคยไกลเป โอเปน้อยคือเรือตั้งเกมีแม่ทะเลกล่อมนอนแรงแรงโจ ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง ครับหนึ่งซาวโปนครปฐมเครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพนึกถึงของต่างประเทศของแท้สวยๆนึกถึงเรานะครับ แม่โมโหใครมาหรือเป็นตำราให้ลูกแข็งแกร่ง ลูกขอปูขอปลามากมายเถิดนาพอเป็นค่าแรง ทะเลมันถมไม่เต็มเหมือนคนใจเข้มที่คอยยื้อแย่ง คนจนก็ถมไม่เต็มแต่ใจไม่เข้มทำงานเข้มแข็ง อยากมีเรือสักลำจะพาคนงามที่คิดจะแต่ง ลอยล่องลำนาวาให้ปลาอิจฉาเวลาคลื่นแรง นะครับระบบเสียงเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใช้ของแท้ใช้ของดีมีคุณภาพนะครับซื้อเสียตังค์ครั้งเดียวจบครับแต่ถ้าเราไปซื้อ ของที่มันถูกหรือเกรดที่มันถูกกว่านี้บางครั้งเสียงอะมันไม่ได้ พอเสียงมันไม่ได้คุณก็ทิ้งอยู่ดีแหละนะครับแล้วคุณก็ต้องซื้อใหม่เพราะมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่โดนใจ นะครับ ประมาณนี้นะครับคุณภาพเสียงถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับแล้วราคาก็ไม่ได้แรงมากด้วยได้แท้หมดนะครับถ้าซื้อใหม่จริงๆชุดนี้ก็หลายตังค์นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบเครื่องเสียงใครที่ชอบระบบคาราโอเกะที่นี่มีครบวงจรนะครับ จัดได้นะครับ มาปรึกษากันได้จบแน่นอนโดนป้ายยาแน่นอนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ